พวกเรา SCSK นะคะ ผู้สมัครสภานักเรียนเบอร์2ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ พี่ชื่อนางสาวพัฒนพลรัตนอุทัยหรือว่าเรียกพี่สั้นๆว่ากาฟิวก็ได้ค่ะ และนี่นะคะ สมาชิกและเหล่าสวยๆตรงนี้ก็คือพรรคพี่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้ฟังทีละคนนะคะ อย่าขำสิคะ นี่นะคะหล่อๆตรงนี้คือพี่ต้นของเราเองนะคะขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ แล้วคนนี้นะคะพี่โตค่ะ พี่ฟิล์มนะคะ และนี่คือพี่เบลค่ะ พี่อังคารสุดหล่อของเรานะคะ อาจจะแบบนิ่งๆนิดหน่อยแต่ว่านิสัยดี คนนี้นะคะ ตัวแม่ประจำพรรคเราเองค่ะ พี่เฟิร์สค่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห เลิศมากค่ะ และนี่นะคะ โหล และนี่นะคะ หลายคนอาจจะอยากฟังนโยบายดีๆเลิศๆจากพรรคเราแล้วใช่ไหมคะ พี่เฟิร์สคะอธิบายนโยบายหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นโยบายเดี๋ยวพี่เฟิร์สจะเมาให้ฟังค่ะ เริ่มนโยบายแรกนะคะ กระดาษห่อผ้าอนามัยสำหรับสตรี ซึ่งนโยบายนี้นะคะ เราจะนำกระดาษเหลือใช้นะคะ ไปวางตามจุดต่างๆ ในบริเวณห้องน้ำนะคะ เพื่อนำไปห่อผ้าอนามัยนะคะ และทิ้งให้สะอาดสุขอนามัยนะคะ และนโยบายนี้นะคะ ก็ยังเป็นนโยบายที่สานต่อจากสภารุ่นพี่นะคะ 2ตลาดน้อยนักธุรกิจ เชื่อว่าในโรงเรียนสวของเรานะคะ มีหลายคนนะคะที่ขายสินค้าออนไลน์ ทางพรรคเรานะคะเล็งเห็นตรงนี้แล้วจะสร้างเพจเพื่อจัดตั้งเป็นตลาดออนไลน์ และรวบรวมพี่ๆน้องๆชาวสวที่มีการค้าขายนะคะ เข้ามาอยู่ในเพจเรา มันได้ประโยชน์ทั้งสองต่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะ ได้สินค้าที่ไวขึ้น 2ก็คือแม่ค้านะคะ มีแหล่งการขายที่เป็นหลักเป็นแหล่งมากขึ้นค่ะ ส่วนนโยบายที่3นะคะ YC เพื่อนที่ปรึกษา งงใช่ไหมคะว่า YC เพื่อนที่ปรึกษาคืออะไรหลายๆคนคงไม่เข้าใจนะคะ ที่ปรึกษาของพวกเราจะจัดตั้งเป็น ให้คำปรึกษานะคะในเรื่องต่างๆ แล้วก็ยังรวมกับครูแนะแนวนะคะ ที่คอยชี้แนะให้กับนักเรียน ส่วนนโยบายที่ 4 ลานคนโชว์ คือการจัดตั้งพื้นที่เพื่อนำเอาผลงานเด่นๆของนักเรียนมาโชว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานการแข่งขันของนักเรียน หรือผลงานการแข่งขัน e-sport นะคะ 5. ผูกมิตรกระชับไมตรี หรือพี่น้องสายรหัส กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกปีนะคะ ที่มีการรับสมัครนักเรียนใหม่เข้ามาค่ะ ส่วน 6 จัดตั้งชมรม cover dance นโยบายนี้นะคะ นอกจากจะได้ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถนะคะ ก็ยัง นำเด็กนะคะที่เข้าชมรมนี้ไปแข่งขันข้างนอกเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้ค่ะ ส่วนนโยบายที่ 7 บอร์ดไหนว่างเราจะเติม เราจะทำความสะอาดและตกแต่งบอร์ดที่ไม่ได้ใช้นะคะ ให้มีความสะอาดสวยที่นักเรียนทุกคนเดินผ่านเห็นเราต้องแบบว่าตะลึก ส่วนนโยบายที่ 8 นะคะ สนับสนุนเพศทางเลือกทรงผมสลับเพศวิถีชายหญิงนะคะ ซึ่งความยาวและข้อกำหนดต่างๆ จะเป็นไปตามที่โรงเรียนกำหนดนะคะ เช่นทอมที่อยากตัดผมสั้น ให้ตัดผมสั้นตามกฎระเบียบของโรงเรียน หรือกระเทยที่อยากไว้ผมยาว ก็เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะฝากนโยบายเอาไว้ในอ้อมอกชาวสวทุกคนด้วยนะคะ พวกเราเชื่อว่าพวกเราพัฒนาได้ค่ะ และปรับปรุงได้แน่นอน 15 มิถุนายนนี้ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ เข้าคูหาการเลือกตั้งนะคะ อยากให้ทุกคนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองให้มีประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ